สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มีสว่านไร้สายสามระบบมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่าน ราคาถูกมาแนะนำกันนะครับผมพอดีช่วงนี้เขาเป็นช่วงลดล้างสต็อกนะครับเขาเลยขายเพียง ชุดละ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับเป็นของยี่ห้อ DURABIL นะครับรุ่น ดี บี ซี ดี ศูนย์สอง ตัวเครื่อง แพ็คใส่กล่องพลาสติกมาอย่างดีนะครับพอเปิดมาก็จะเจอคู่มือนะครับแล้วก็ มี ตัวเครื่องสว่านนะครับ หนึ่งเครื่องด้วยกัน สำหรับในชุดนี้เขาให้แบตเตอรี่มาสองก้อนนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์การชาร์จ แล้วก็นอกจากนี้นะครับในตัวกล่องก็จะมีดอกเจาะดอกสว่านดอกไขควงนะครับ มี ลูกบล็อกมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีสายอ่อนเอาไว้ยิงสกรูในที่แคบ เป็นสว่านสามระบบ ใช้ยิงสกรู เจาะไม้ ใช้เจาะเหล็กก็ได้ รวมถึงมีระบบเจาะกระแทกใช้เจาะปูนก็ได้ครับ สว่านมีแรงบิดที่สูงถึงห้าสิบนิวตันเมตรแล้วก็สามารถปรับแรงบิดได้ยี่สิบระดับนะครับ สำหรับหัวจับดอกสว่านเป็นแบบคีเลชัก สามารถจับดอกสว่านได้สูงสุดที่สิบมิลลิเมตรด้วยกัน โดยมีความเร็วรอบสูงสุดนะครับของตัวสว่านที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาที แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับไว้ส่องสว่างเพิ่มความสะดวกในการทำงานในที่มืด สำหรับตัวสว่านก็สามารถปรับระดับเร็วช้าได้สองระดับนะครับ แล้วก็มีการปรับเดินหน้าถอยหลังได้ และตัวมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะครับมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน สำหรับตัวเครื่องจะมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็สามารถจับกระชับได้ถนัดมือดีมากเลย สำหรับแบตเตอรี่นะครับเป็นแบบลิเธียมไอออนแรงดัน ยี่สิบ โวลต์นะครับและมีความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ให้มาจำนวนสองก้อนนะครับพร้อมด้วยอุปกรณ์การชาร์จ แล้วก็สว่านรุ่นนี้นะครับรับประกันถึงหกเดือนด้วยกัน แล้วก็สำหรับท่านที่มีความสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อมาใช้งานเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านค้าเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับในช่องคำอธิบายนะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อมาใช้งานกันได้เลยนะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการรีวิวแนะนำสว่านไร้สายมอเตอร์ brushless สามระบบของยี่ห้อดูราบิลเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ